สวัสดีครับ วันนี้ผมโค้ชเล็กครับ มีเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ความสำเร็จของคุณเป็นอัตโนมัติ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรา โปรแกรมสมองเราไว้เนี่ยให้ไปที่ความสำเร็จเนี่ย สมองมันจะหาวิธีการทำทุกอย่างนะฮะคือเราโปรแกรมไว้แล้วเนี่ยมันจะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะไปให้ถึงความสำเร็จ ง่ายๆคล้ายๆกับว่าเราโปรแกรมไว้แล้วเนี่ย มันก็จะเหมือน GPS ที่เราพุ่งไปหาเป้าหมายโดยตรง เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกเทคนิค 2 ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือว่า ทุกๆไอเดียของคุณนะมันคือไอเดียเงินล้าน คุณต้องจำใส่ไว้เลยครับว่าทุกๆไอเดียของคุณคือไอเดียเงินล้าน แล้วมันมีเคล็ดลับอยู่อีกเคล็ดลับของเคล็ดลับอีกอย่างนึงก็คือว่า ทุกไอเดียของคุณนะคุณห้ามดูถูกครับ เช่นคุณคิดไอเดียอะไรออกมาแล้วคุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันโง่นะมันดูไม่โอเคมันจะสู้เขาได้เหรอนู่นนี่นั่นฮะ ห้ามเด็ดขาดเลยครับคุณเชื่อไหมว่าไอเดียหลายๆไอเดียที่เกิดขึ้นบนโลกเนี่ยบางไอเดียมันก็เคยไม่ดีมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น โทมัสอัลวาเอดิสันเขาผลิตหลอดไฟเขาก็พยายามที่จะทำกี่ครั้งฮะกว่าจะได้หลอดไฟ กว่าจะสำเร็จ พี่น้องตระกูลไรท์ที่ทำเครื่องบิน ใช่ไหมครับมันก็อาจจะรูปทรงอาจจะไม่สวยคนอาจจะไม่ค่อยชอบนั่นแหละฮะ อย่างที่บอกว่าข้อแรกเนี่ย คุณจะต้องให้เกียรติกับไอเดียของคุณ เพราะว่ามันคือไอเดียเงินล้านห้ามดูถูก โอเคไหมครับ ครับสำหรับ เคล็ดลับข้อที่2ก็คือ ฉันเชี่ยวชาญในสิ่งที่ฉันทำคุณลงมือทำได้เต็มที่เลยฮะ เพราะสิ่งที่คุณทำคือไม่มีใครรู้นอกจากคุณ เวลาคุณออกหน้ากล้องเวลาคุณจะพูดหรือเวลาคุณไปอยู่ต่อหน้าสาธารณชนฉันเชี่ยวชาญถึงแม้ว่า มันอาจจะยังไม่ปังไม่โดนมันยังไม่ตรงเป้าเท่าไหร่ คุณต้องรู้จักยินดีกับความสำเร็จเล็กๆเล็กๆของคุณนะ คุณต้องให้กำลังใจกับตัวเองคุณห้ามดูถูกตัวเองคุณห้ามเหยียดหยามตัวเองคุณห้ามกดตัวเองนะคุณต้องอัพตัวเอง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นฉันเชี่ยวชาญเรื่องนี้แต่บางทีมันยัง แบบไม่เป๊ะมันยังไม่โดนมันยังไม่ตรงเป้าจริงฮะอย่างที่บอกครับว่า คุณจะทำให้มันสำเร็จได้ ห้ามดูถูกตัวเองเป็นเด็ดขาด ลองฉลองกับความสำเร็จเล็กๆระหว่างทางที่คุณทำไป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ ออกไปให้เพื่อนๆแล้วก็ดูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วมา ดูกันว่า ความสำเร็จที่มันเคยก่อร่างสร้างตัวเล็กๆขึ้นไปมันจะสำเร็จให้คุณได้ชื่นชม ในอีกไม่ช้าสวัสดีครับ